นายทวารต้องใช้มือไม่ใช่เท้า เปิด หก เหตุผลทำไมแมนยูควรคว้าเอมิเลียโน มาร์ติเนสมาร่วมทีม นอกจากนักเตะในตำแหน่งกองหน้าแมนยูยังถูกลือกับเอมิเลียโน มาร์ติเนสนายทวารทีมแอสตันวิลล่าอย่างต่อเนื่องเช่นกัน นั่นเป็นเพราะว่านับตั้งแต่อ็องเดร โอนาน่าย้ายมาจากอินเตอร์มิลานนายทวารทีมชาติแคเมรูนไม่เคยทำให้สาวกปีศาจแดงปลาบปลื้มไปกับฝีไม้ลายมือของเขาเลย แม้ว่าเอริกเทนฮักนายใหญ่คู่บุญจะกระเด็นออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้วสถานการณ์ของโอนาน่าก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นเนื่องจากว่ากันว่ารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสไม่แฮปปี้กับฟอร์มของเขาเช่นกันและกระหายโละออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ถึงขณะนี้แมนยูไนเต็ดยังพยายามปิดดีลไบรอัน เอมเบอร์โมให้ได้เป็นอันดับแรกและหากประสบผลสำเร็จก็ไม่แน่ว่าโอนาน่าจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมชาติที่ย้ายมาจากทีมเบรนฟอร์ดหรือเปล่าหากผีแดงเดินเกมทาบซื้อมาร์ติเนสต่อทันที อย่างไรก็ดีนี่คือ หก เหตุผลที่แมนยูไนเต็ดสมควรดึงนายทวารทีมสิงห์ผงาดมาเฝ้าเสาแทนโอนาน่า หนึ่ง ความผิดพลาดที่ซ้ำซาก ตอนที่แมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับโอนาน่าในปี สองพันยี่สิบสาม มีการสรรเสริญกันว่ามือกาวแอฟริกันมีทักษะเล่นบอลกับเท้าได้ดีตามสไตล์ผู้รักษาประตูสมัยใหม่ ซึ่งจะตอบโจทย์ความต้องการของเทนฮากอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีการขยันออกมาเล่นหน้าปากประตูของนายทวารชาวแคเมรูนกลายเป็นจุดอ่อนของผีแดงเนื่องจากโอนาน่าเป็นตัวการทำให้ทีมเสียประตูหลายหน ไม่เพียงจะโดนล็อบบอลจากครึ่งสนามในเกมประเดิมนัดบู๊กับลองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมกระชับมิตรเขายังก่อความผิดพลาดในเกมแชมเปี้ยนลีกแมตช์บู๊กับบาเยิร์นมิวนิกและสองนัดกับกาลาตาซารายก่อนที่ผีแดงจะกระเด็นตกรอบแบ่งกลุ่มในฐานะทีมบ๊วย นอกจากนี้ในศึกยูโรปาลีกเมื่อซีซั่นก่อนโอนาน่าก่อความผิดพลาดอีกจนได้ในเกมบู๊กับลียงหลังเปิดประเด็นทำสงครามน้ำลายกับเนมานย่ามาติดอดีตกองกลางผีแดงแม้สุดท้ายแล้วทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดจะได้เข้าชิงชนะเลิศแต่ก็คว้า trophy มาครองไม่ได้ หลังรับใช้แมนยูไนเต็ดมาถึงตอนนี้มันชัดเจนว่าโอนาน่าไม่มีพัฒนาการในทางบวกเลยโดยเกมพรีเมียร์ลีกนัดเฉือนชนะอิปสวิชทาวน์สามต่อสองในบ้านเมื่อเดือนกุมภาพันธ์โอนาน่าสื่อสารกับแพทริกเดอกูไม่ดีพอเช่นกัน สอง อโมริมไม่ใช่เทนฮาก แน่นอนว่าอโมริมไม่ได้เป็นคนเซ็นสัญญากับโอนาน่าและไม่ต้องสงสัยเลยว่านายใหญ่วัยสี่สิบปีไม่ปลื้มที่ทีมต้องเสียประตูบ่อยครั้ง แม้จะปฏิเสธตอบคำถามของสื่ออย่างชัดเจนถึงการมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่มาแทนที่โอนาน่าแต่คำตอบของอโมริมน่าจะสื่ออยู่ในที่นี้ เราจำเป็นต้องปรับปรุงทุกตำแหน่งในสนามไม่เฉพาะตำแหน่งใดตำแหน่งเดียวอโมริมกล่าว และด้วยเหตุที่แมนยูไนเต็ดจบอันดับ สิบห้า ของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นก่อนอโมริมจึงน่าจะต้องการนายทวารคนใหม่หากมีความเป็นไปได้ว่าสโมสรพร้อมจัดหาให้เนื่องจากมีข้อพิสูจน์บ่งชี้ว่าอดีตมือกาวทีมอาแจกเทียบไม่ได้เลยกับผู้รักษาประตูหลายรายที่สร้างชื่อให้กับสโมสรรวมทั้งดาบิดเดเคอาที่ถูกเขาเสียบแทน ทำไปทำมานอกจากเกมรับของแมนยูไนเต็ดจะแย่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วโอนาน่ายังย้ายมาเพิ่มความบรรลัยให้กับทีมเช่นกัน ฉะนั้นแล้วทางที่ดีแมนยูไนเต็ดจึงสมควรต้องซ่อมแซมหลังบ้านของตัวเองซึ่งเป็นรากฐานสำคัญก่อนและตลาดซัมเมอร์นี้เป็นโอกาสอันดีที่พวกเขาจะปีดดีนมาร์ติเนสให้ย้ายมาเฝ้าเสาแทนนายทวารแอฟริกัน สาม มาร์ติเนซ โอนาน่าคนละชั้น แรกเริ่มเดิมทีมาร์ติเนซอำลาบ้านเกิดมาเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี และก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของปืนโตนายทวารเลือดฟ้าขาวถูกปล่อยให้ทีมในดิวิชั่นต่ำยืมไปใช้งานหลายสโมสรทั้งออกฟอร์ด วูฟ เรดดิ้ง เชฟเวนเดย์และรอตเตอร์แฮมยูไนเต็ด อย่างไรก็ดีอนาคตของมาร์ติเนซกับสโมสรดังแห่งกรุงลอนดอนไม่มีความมั่นคงหลังได้ลงสนามรวมทุกรายการ สามสิบแปด นัดเขาก็ถูกขายให้กับแอสตันวิลล่า นับจากนั้นมาร์ติเนซก็เริ่มโชว์ความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะในเกมทีมชาติซึ่งเขาพาอาร์เจนตินาคว้าตำแหน่งแชมป์โลกรวมถึงแชมป์โกปาอเมริกาอีกสองสมัย ในศึกโกปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศมาร์ติเนซเซฟสามลูกโทษพาทีมคว่ำโคลอมเบียจากการอาศัยลูกเล่นทางจิตวิทยาทำลายสมาธิของฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นที่ได้ยินอย่างชัดเจนเนื่องจากสนามปราศจากแฟนบอลในช่วงที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาด จากนั้นมาร์ติเนซก็เป็นฮีโร่เซฟลูกโทษอีกในเกมฟุตบอลโลกรอบแปดทีมนัดชนะเนเธอร์แลนด์และนัดชิงชนะเลิศกับฝรั่งเศสรวมถึงรอบแปดทีมศึกโกปาอเมริกานัดซดเกลือกับเอกวาดอร์ด้วย รวมแล้วมาร์ติเนซคว้ารางวัลถุงมือทองคำทั้งสามทัวร์นาเมนต์ตลอดจนได้รางวัลยาชินโทรฟี่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานบัลลงดอร์ในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกรวมทั้งได้ตำแหน่งนายทวารยอดเยี่ยมของฟีฟ่าในปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสี่ สี่ นายทวารต้องใช้มือไม่ใช่เท้า แม้วงการฟุตบอลยุคใหม่จะมองว่าผู้รักษาประตูสมควรใช้เท้าเล่นฟุตบอลได้แต่มาร์ติเนซเห็นแย้งว่าตำแหน่งของเขาสมควรต้องช่ำชองกับการใช้มือมากกว่าเท้า ตอนนี้คำถามแรกของวงการฟุตบอลคือผู้รักษาประตูใช้เท้าได้ดีหรือเปล่า มาร์ติเนซเอ่ยกับ อี เอส พี เอ็น ก่อนเสริมว่าสโมสรอาจมองหาผู้รักษาประตูที่มีทักษะในการใช้เท้าเล่นบอลแต่ผมโฟกัสถึงความจำเป็นของการเซฟประตูมากกว่าเล่นบอลด้วยเท้าหากผมเซฟได้ผมก็จะได้แชมป์ หากมองดูทัศนคติของมาร์ติเนซแล้วแมนยูไนเต็ดจึงสมควรเซ็นสัญญากับเขาอย่างยิ่งเพื่อแก้ปัญหาที่เรื้อรังมานานเนื่องจากสโมสรต้องการนายทวารมือเก่าที่แท้จริง สำหรับประเด็นนี้ เด เค อาร์ ถือเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟลูกยิงได้ดีเช่นกันแต่เขาไม่ได้รับการต่อสัญญาด้วยถูกมองว่าไม่มีทักษะใช้เท้าบิ้วเกมจากแดนหลังให้กับทีม ต่อปัญหาดังกล่าวแมนยูไนเต็ดจึงพยายามมองหานายทวารที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีเหมือนเอแดซอนผู้รักษาประตูทีมแมนซิตี้แต่สิ่งที่ผีแดงไม่มีเหมือนเรือใบสีฟ้าคือนักเตะกองหลังขาดทักษะและความคล่องตัวรวมถึงความสามารถเฉพาะตัวที่จะต่อเกมขึ้นมาจากหน้าบ้านได้โดยเฉพาะเมื่อถูกแผงรุกของทีมคู่แข่งเข้าเพรส ในเมื่อแมนยูไนเต็ดมีแนวรับที่เปราะบางการมีมาร์ติเนซคอยป้องกันตะข่ายจึงน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดแม้เขาจะมีอายุ สามสิบสอง ปีแล้วก็ตามแต่อย่างที่เห็นกันว่าผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งพิเศษที่อายุไม่ใช่อุปสรรค ห้า แมนยูต้องการชไมเคิลคนใหม่ มาร์ค บอสนิตซึ่งเคยเฝ้าเสาให้กับทั้งแอสตันวิลล่าและแมนยูไนเต็ดยกย่องมาร์ติเนสว่าทำให้เขาหวนคิดถึงปีเตอร์ชไมเคิลมือกาวระดับตำนานของเธียเตอร์ออฟดรีม ทั้งสองมีแนวทางการเล่นที่คล้ายกันสำหรับกองหน้ามันไม่ดีแน่ที่ต้องเห็นนายทวารร่างใหญ่เผชิญหน้ากับพวกเขาอดีตนายทวารทีมชาติออสเตรเลียเอ่ยเอาไว้กับดีเอธเลติก ว่าถึงคาแรคเตอร์มาร์ติเนสกับชไมเคิลมีความคล้ายคลึงกันตรงที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีและตะโกนสั่งการกองหลังตลอดเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีให้เห็นในตัว เด เค อาร์ แน่นอนว่าโอนาน่ามีบุคลิกดังกล่าวเช่นกันแต่ที่แตกต่างก็คือเขามักแสดงให้เห็นถึงความสะเพร่าจนกลายเป็นความประมาทบ่อยครั้ง บอสนิตเสริมถึงข้อด้อยของมาร์ติเนสที่นิยมต่อปากต่อคำกับฝ่ายตรงข้ามรวมทั้งแสดงอากัปกิริยาที่ฉาวโฉ่บ่อยครั้งว่า หากคุณมองดูพื้นเพอาชีพเขามันก็พอจะเข้าใจได้ถึงความยโสของเขาอย่างที่ผู้คนมอง แต่อย่าลืมว่าเอมี่มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมหากเขาไม่มั่นใจเขาจะไม่แสดงออกแบบนั้นแน่และบางทีความมั่นใจก็ทำให้ผู้คนมองว่าเป็นความยโส หก ผีแดงสบโอกาสเหมาะ แม้มาร์ติเนสจะมีค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าสูงสำหรับนายทวารวัยเลข สาม เนื่องจากเขายังเหลือสัญญากับถิ่นวิลล่าปาร์คจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่มันเป็นโอกาสเหมาะที่แมนยูไนเต็ดจะได้นายทวารชั้นดีมาทำหน้าที่แทนโอนาน่าแม้เขาจะมีอายุ สามสิบสาม ปีในเดือนกันยายนก็ตาม ที่แน่ๆมาร์ติเนสมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและเขาไม่จำเป็นต้องปรับตัวเหมือนที่โอนาน่าย้ายมาจากเซเรียอาและจนวันนี้เขาอาจยังไม่คุ้นชินกับฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้ ขณะเดียวกันในวัย สามสิบสอง ปีมาร์ติเนสไม่ต่างอะไรกับเอ็ดวินฟานเดอร์ซา ซึ่งกว่าที่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันจะได้เขามาร่วมทีมสมใจก็ต้องรอจนมือกาวดัตมีอายุ สามสิบสี่ ปีช่วงที่เขาย้ายมาจากฟูแล่มในปี สองพันห้า และอย่างที่เห็นฟานเดอร์ซาพาทีมผีแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ สี่ ครั้งและแชมป์ลีกคัพสองครั้งรวมถึงแชมป์แชมเปี้ยนลีกด้วย แม้ฟานเดอร์ซาจะมีบุคลิกต่างไปจากมาร์ติเนสแต่ที่เหมือนกันคืออายุไม่ได้เป็นข้อด้อยของนายทวารหากแต่มันหมายถึงประสบการณ์ที่เปี่ยมล้นซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพาทีมรอดพ้นจากการเสียประตู พูดถึงประสบการณ์บอกเลยว่าไม่มีสถานการณ์ไหนกดดันมากไปกว่าการเล่นฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนและมาร์ติเนสผ่านจุดนี้มาแล้วซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมเป็นที่พึ่งสุดท้ายของทีมได้ ยิ่งไปกว่านั้นแมนยูไนเต็ดชุดนี้ถูกวิจารณ์มานานว่าไร้นักเตะที่เป็นผู้นำในทีม ฉะนั้นและการคว้ามาร์ติเนสมาเสริมทัพจะช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวให้ทีมไปในตัวเช่นกัน